Face in your face.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับ วันนี้นะเรามีรถ 7 ที่นั่งนะครับ เป็น SUV นะครับของค่าย Honda นั่นเอง นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ไม่เคยตกรุ่นเลยนะครับ นะคือตอนนี้พอมาเป็นกระแสนะครับ ราคาก็กลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับตัว HONDA FREED นะครับคันนี้นะเป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็น 1.5 SE นะครับปี 2013 ตัวรถเป็นสีขาว นะครับตัวรถเป็นสีขาวปี 13 เลขไมล์180,000นะครับบริษัททอโต้นะครับเสนอขายในราคา 470,000 บาท นะครับ 470,000 บาท ลูกค้าได้ 7 ที่นั่งนะครับ เครื่องยนต์ iVTEC นะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี นะครับ 4 สูบเรียง 1,500 ซีซีนะครับ เป็นเครื่องยนต์เดียวกับที่อยู่ในตัว Honda Jazz นะครับ แต่อันนี้นะ รถที่ผมนำมารีวิววันนี้คือตัวเป็น Honda นะครับ เป็น HONDA FREED นะครับ 1.5 SE นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ Air Auto นะครับ มีจอทัชสกรีนนะครับ รถสวยๆเลยสำหรับใครที่มีครอบครัวขนาดกลางนะครับ 4 5 6 คนนะครับ ไป HONDA FREED ได้นะ นั่งได้ 7 ที่นั่ง นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ปลอดภัยรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ปลอดภัยเพราะอะไรนะครับ ปลอดภัยว่าตัวรถเนี่ยไม่สามารถทำความเร็วได้นะครับ มากถึงแบบ 160 ต่อชั่วโมงหรือ 180 ต่อชั่วโมง นะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับขับคันนี้ก็ต้องขับไม่เกิน 120 แน่นอนนะครับ เพราะว่ามีคนนั่งไปเยอะนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัว ลูกค้าเองนะครับ แล้วก็ผู้ใช้รถทุกคนด้วยนะ แต่คือรถอ่ะเป็นทรงที่อมตะมากๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับในตัว HONDA FREED นะครับ เป็น 7 ที่นั่งสีขาวนะครับ วันนี้ทอโต้เข้ามานะครับ 470,000นะครับ ราคาเดียวเลย 470,000 บาท นะครับนะรถสวยๆ ถูกๆ แบบนี้เลยมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาด้วยนะครับ คันนี้คือ 7 ที่นั่งของค่าย Honda นั่นเองนะครับ ถ้านำกลับมาผลิตใหม่นะ ผมบอกเลยว่า มีตีกันตายนะครับสำหรับตลาดรถยนต์นะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้มีผลิตแล้วนะครับ เป็นรถตั้งแต่ปี 2010 จนถึงปี 15 นะครับ คือ HONDA FREED เครื่องยนต์ 1.5 iVTEC นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน นะ มันมีรุ่นไฮบริดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันเป็นรถนำเข้านะครับ คันนี้ผมเอารถที่มีอยู่จริงนะครับ on stock ของเรานะครับมารีวิว นะครับ ไฟหน้า multi-reflector นะครับ หรือไฮโดรเจนนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟต่ำอยู่ด้านใน ตัวกระจังเป็น 3 เส้นโครเมียมนะครับ เงาเงาเลยนะ แล้วก็มีตัวกันชนนะครับ นะ ช่องดักอากาศใหญ่มากสำหรับคันนี้นะครับ คือ HONDA FREED เนี่ยมันเป็นรถที่ มีสมรรถนะระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ระบบอำนวยความสะดวกเยอะนะครับ ประตูด้านข้างเนี่ยสามารถเปิดสไลด์ได้ 2 ฝั่งนะครับ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาได้หมดเลยนะครับ คันนี้มันก็ออกทรงแบบเหมือนจะวัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึงนะครับ แต่ผมบอกเลยว่ารถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมหน้าหลังเดิมหมด นะครับ ตัวล้อแม็กตัวนี้ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนเป็นของเดิมได้เนาะชุดกันชนแนบสนิทนะครับ สีเดิมทั้งคัน นะครับ ตัวไฟเลี้ยวได้อยู่ตรงแก้มข้างนี่คืออมตะมากๆเลยนะครับสำหรับรถ นะครับ มีแก้มข้างตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไฟเลี้ยวมันจะไม่อยู่นี้ละ มันจะไปอยู่ด้านข้างแทนนะครับ หรือไม่ก็ตรงซุ้มล้อตรงนี้ นะครับคันนี้ก็กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับติดฟิล์มรอบคันมานะครับ เบอร์ประมาณ 80 นะข้างๆนะครับ กระจกเป็น Honda แท้หมดนะครับ หน้ากลางหลัง นะครับรถสวยๆนะครับคันนี้เราขายเพียง 470,000 บาทนะครับ 470,000 บาท ลูกค้าได้ รถ SUV นะครับ 7 ที่นั่งของค่าย Honda ไปประตูสไลด์ข้าง 2 ฝั่งนะครับ คุ้มๆแน่นอน นะเดี๋ยวผมลองดูข้างหน้าก่อนนะเดี๋ยวผมจะค่อยสไลด์ประตูให้ดู นะที่เลือกจากฝั่งนี้เพราะว่าแสงมันลงฝั่งนี้นะ ลูกค้าจะได้เห็นภาพแบบ ชัดๆนะครับ ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำหมดเลยนะครับ เป็นเบาะ manual นะ ไม่ใช่เบาะไฟฟ้า นะครับแผ่นเพจอยู่ข้างล่างนะครับสำหรับตัว Honda นะครับแผ่นเพจอยู่ตรงนี้ นะครับรถสวยมากๆนะครับ มีพรมกระดุมให้ด้วยนะครับ มีพรมกระดุมให้ด้วยนะครับ เป็น central lock นะครับมี central lock กระจกไฟฟ้านะครับ ออโต้บานคนขับที่เหลือเป็น manual นะครับ ช่องแอร์นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ คืออารมณ์เหมือนอยู่บนเรือ อะไรสักอย่างนะครับ มันให้อารมณ์แบบขับแล้วรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยนะ มันมีช่วง curve ช่วงเว้าอะไรให้นะ เวลาเราเข้ามานั่งเราก็จะรู้สึกดี นะครับ มีแอร์นะครับ แล้วก็มีจอ touch screen ด้านหน้า นะครับ คันนี้ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติกับเครื่องยนต์ iVTEC นั่นเองนะครับ ระบบแอร์ก็เป็น automatic มันก็ปรับได้ นะครับ เปิดเป็น auto หรือว่าปรับอุณหภูมิได้ตามสบายนะ เกียร์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเหมือนรถตู้เกียร์ออโต้ประมาณนั้น นะพวงมาลัยก็จะเป็น non multi นะครับ ก็คือไม่ได้ multifunction นะครับ ส่วนใหญ่เราเน้น control ผ่านหน้าจอ นะครับ นะเดี๋ยวผมไปเปิดเรือนไมล์ให้ดูจากฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ผมให้ดู ภายในรถก่อนว่ามันสวยขนาดไหนนะครับ มันกว้างขนาดไหนสำหรับ7ที่นั่งของค่าย Honda นะครับ คือตัวผมเองก็ชื่นชอบนะครับสำหรับตัว HONDA FREED นะ เพราะว่ามันเป็นรถคือสารพัดประโยชน์นะ ถ้าเราไม่ได้ขน ญาติพี่น้องหรือไม่ได้ขนคนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ ประตูมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ยกทีเดียวแล้วมันก็สไลด์ออกเลย นะครับ อันนี้คือ HONDA FREED แล้วมันจะไปมีล็อกอยู่ด้านหลังอีกจุดหนึ่ง นะครับ กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับ เป็นองค์เป็นอาร์คเดิมหมด นะครับ 470,000 บาท เลขไมล์180,000นะครับ ตัวเบาะแถว2ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้กว้างๆเลยนะ เดี๋ยวผมถ่ายเป็นเลนส์วายให้ดูนะ ลูกค้าจะได้เห็นภาพเต็มๆนะ เดี๋ยวงงเนาะ ผมเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ ห้องโดยสารเนี่ยกว้างพอสมควรเลยนะห้างกว้างพอสมควรเลย นะครับ ประตูสามารถสไลด์ได้จากด้านในนะครับ หรือด้านนอกแล้วก็ด้านหน้าคนขับนะครับ มันมีสวิตช์ on อยู่นะครับ แต่ Freed ตัวนี้จะไม่มีแอร์ตอน2นะครับ มันจะไม่มีแอร์บนหลังคานะ รุ่นนี้มีแอร์บนหลังคาจะเป็นปี 14-15 นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2013 นะครับ เป็นตัวสุดท้ายที่ไม่มีแอร์บนหลังคานะครับนะแต่ไม่เป็นไรนะ แอร์จากด้านหน้าเย็นพอสมควร เย็นพอสมควรก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ สะดวกสบายนะ เดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คด้านใน นะครับ เดิมครบหมดเลยนะครับ คันนี้นะครับรถการันตีโครงสร้างนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ แล้วเราให้ประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยนะครับอีก1ปีนะครับ จากบริษัททอโต้นั่นเองนะครับฝาท้ายปิดสนิทนะไอ้ฝาข้างประตูสไลด์ด้านข้างปิดสนิทหมดเลยนะครับ ไม่มีก๊อปไม่มีแก๊ปนะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ 2 จุด นะครับโลโก้ HONDA FREED อยู่ครบนะไฟท้ายเป็น LED นะครับคาดหลังเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีกล้องมาด้วย นะมีกล้องมาด้วยนะฝาท้ายเปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ จริงๆตัวเบาะ HONDA FREED พับได้ นะครับ พับลงไปด้านหน้านะครับ มันก็เพิ่มห้องเก็บสัมภาระได้ นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบก็ถอดออกไปเลย นะครับรถสวยๆโครงสร้างเดิมๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีลทางมะพร้าว หรือว่าอะไรเดิมๆนะ ของเดิมอยู่รถอยู่ครบหมดเลย นะครับคันนี้นะครับการันตีคุณภาพเลยไม่พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับเพราะว่ารถสวย นะรถสวย นะเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นเลยนะที่อยากได้นะครับ อันนี้คือส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่เพราะว่ารถมันสารพัดประโยชน์นะครับ คือมันเป็น7ที่นั่งที่ต้องบอกว่ามันประหยัดน้ำมันด้วยนะของค่าย Honda เอง นะครับ ฝาท้ายก็จะเป็นมีตัวค้ำโช้คให้นะครับ เวลาปิดก็จะปิดสนิทลงไปนะพอมาถึงฝั่งนี้นะครับ ก็สามารถสไลด์ประตูได้เช่นกัน นะครับ ก็สไลด์ประตูได้นะครับเราก็แค่ยกทีหนึ่งมันก็สไลด์ประตูเหมือนฝั่งนู้นเลยนะครับ สามารถขึ้นลงได้ทั้งสองฝั่ง นะครับรถสวยจริงๆนะ HONDA FREED ตัวนี้ นะครับกุญแจก็เป็นระบบ central lock นะประตูดูดไฟฟ้า นะครับกุญแจเป็น central lock อย่างนี้นะเป็นสั่งเปิดประตูจากรีโมทก็ได้นะครับเปิดประตูจากรีโมทก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปิดจากด้านหน้าคนขับก็ได้เช่นกัน นะครับ สามารถสั่งเปิดได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้า ตรงนี้เป็นที่สั่งเปิดประตูนะครับทั้งซ้ายและขวาเลย นะครับ เลขไมล์นะ อยู่ด้านหน้านะครับ เลขไมล์ 187,200เห็นไหมครับมันไกลไปไหมนี่ เลขไมล์นะครับ187275นะครับ ไม่ใช่หวยออกนะครับ ผมบอกก่อน นะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องของตัวไอตัวนี้นะครับ หลายท่านอาจจะแบบสงสัยมันใช้เครื่องยนต์อะไรนะ ผมบอกเลยว่าจะได้ไม่ต้องงง มันใช้เครื่องยนต์เดียวกับตัว Honda Jazz iVTEC ที่เป็น GK นะครับมันเป็นเครื่องยนต์เดียวกัน เป็นเครื่องยนต์เบนซิน นะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนี่หน้าตาเป็นแบบนี้เป็น4สูบแถวเรียงนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน นะครับอุปกรณ์ติดรถทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยโครงสร้างเดิมนะครับสำหรับคันนี้ ปั๊มลมปั๊ม ABS ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีผ่าไม่มีเว้า นะครับรถสวยงามนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับกับผมเนทอโต้เลยนะครับฝากระโปรงอย่างเดิม นะครับ อย่างสวยเลยคันนี้ นะครับตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะนี่ดูผมกดนะฮะเห็นเลยนะครับว่ารถเดิมๆเราขายในราคาเพียง 470,000 บาทนะครับลูกค้าได้ 7 ที่นั่งของค่าย Honda นะรุ่นนี้คือ HONDA FREED 1.5 นะครับ SE นะครับเครื่องยนต์ iVTEC 4 สูบแถวเรียงนะครับ ในราคา 470,000 บาท ประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีนะครับคันนี้คุ้มๆแน่นอนนะใครสนใจก็ลองโทรเข้ามานะครับ 062-640-7776 ครับ กับผมเนทอโต้และ HONDA FREED 1.5 SE คันนี้ครับ ขอบคุณครับ